สวัสดีครับ วันนี้กับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชม patch ใหม่ของเกม Getamped X นะครับผมกับ patch ที่มีชื่อว่า Titan Patch นั่นเอง โดย Titan Patch ที่ว่านี้มันมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจบ้างก็เดี๋ยวจะให้ชมกันนะครับ นั่นก็คือระบบ Option System หรือในเกมก็เรียกว่า Game Option นะครับผม ซึ่งเป็นระบบพิเศษที่แบบว่าหัวหน้าห้องเท่านั้นครับจะสามารถปรับอ่ารูปแบบการเล่นที่แบบว่าเสริมรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดตัวเอยความเร็วเคลื่อนที่เอยหรือไม่ก็จะปรับเสริมอะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับผม โดยโหมดที่สามารถปรับได้นี่ก็จะมีเพียงแค่ทีมหรือ A M Deathmatch นะครับ แล้วก็ A M หรือทีม Dogfight เท่านั้นนะครับผมมีเพียงแค่อ่าสองโหมดหลัก สี่ โหมดย่อยเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถใช้ระบบ Game Option ได้ส่วนโหมดที่เหลือนี่ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย แต่ก็ยังดีกว่าเพราะว่า สอง แมตช์นี้เรียกได้ว่าเป็น สอง แมตช์สุดเกรียนเลยก็ว่าได้ <laughs> เอาครับ หรือว่าเราจะเข้าไปที่ห้องอื่นเพื่อที่เราจะสนุกกับมันได้นะครับผมแต่คราวนี้นะครับผมก็ต้องดูด้วยนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามเขาตั้งห้องว่ายังไง อ่าอ่ารวมไปถึงดูไอ้พวกนี้ด้วยครับ พวกฟันเฟืองนะครับผมว่ามีการปรับ option หรือไม่ หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ หรือว่าถ้าเราจะปรับเองก็ไม่มีปัญหา เราก็เข้าไปที่ Game Option แล้วก็ทำการปรับเลย ก็จะมีรายละเอียดในการปรับ option ด้วยกันอ่าประมาณสักสิบกว่ารายการเลยนะครับผม ก็มีตั้งแต่ปรับ การโจมตีที่บอกว่าอัดแบบดุเดือดกันเลย เอาแบบว่าอัดทีเดียวนี่โอ้โหเลือดแหกกระเด็น หรือจะปรับความเร็วในการเคลื่อนที่วิ่งทีซิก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 หรือว่าจะปรับขนาดตัวแล้วก็ปรับ gravity หรือปรับแรงโน้มถ่วงก็ได้นะครับผม เพื่อทำให้เกมมันดูแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจขึ้นไม่ว่าจะเป็นศึกคนยักษ์หรือศึกคนจิ๋วก็ตามอ่ะรวมถึงตั้งค่าระบบป้องกันไอเทมหลุดจากการอ่าครอบครองด้วยครับว่าว่าจะเอาแบบว่าหลุดออกไปหรือว่าเราจะไม่ให้หลุดก็มี หลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วก็กดไปที่ apply นะครับผม ก็ระบบก็จะทำการยืนยันให้เลยครับว่าในห้องนี้เราเล่นไอ้นี่แน่นอน หรือว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราแบบว่าอยากจะกลับเป็นเหมือนเดิมครับ เราอยากจะเล่นแบบแฟร์ๆก็สามารถปรับอ่า default ก็ได้นะครับผม อาจจะปรับเสร็จแล้วก็ตั้งชื่อห้อง แต่ที่จริงแล้วเราสามารถตั้งชื่อห้องก่อนแล้วค่อยปรับ Game Option ก็ได้ หรือว่าจะปรับ Game Option ในล็อบบี้อ่าในห้องรอเล่นก็ได้เหมือนกัน อ่าเนี่ยครับผมโดยไอคอน Game Option เนี่ยครับก็จะอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับผม ตอนนี้ขอปรับเสริมแต่งหล่อสักนิดนึง อาวุธเอาอะไรเจ๋งๆดี อืม เราไม่ต้องไปสนใจหน้าตามันหรอกครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง <laughs> ทีนี้เราก็รอผู้โชคดีมาเลยดีกว่า อ่า ตอนนี้ผู้โชคดีมาแล้ว เราก็มา game start กันเลย อันนี้คือแผนที่ใหม่ล่าสุดนะครับ King Castle มาพร้อมกับ Titan Patch เลย เนี่ยครับผมหน้าตาของ Titan Patch ตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมแต่ค้อนดูจิ๋วลง <laughs> แล้วก็ Accessory ก็ดูใหญ่ขึ้น Sub Accessory ก็ดูใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะครับ อือหืออื้อหือแต่ตอนที่ปรับเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าตัวมันจะตีเร็วไปสักนิดหนึ่งแล้วก็อัดทีอัดหนักมากไปหน่อย โอ้โห วิ่งวิ่งทีซิกแซกขานี่มองไม่ทัน เออเออเออเขียวเรียบร้อย อ่ะคราวนี้เรามาอีกสนามหนึ่งดีกว่ากำลังสนุกอยู่เลยครับเออเอ้ยโอ้โหมันเร็วเกินไปอ่ะมันปรับเร็วเกินไปเราวิ่งไม่ทันล่วงตกสนามเลยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปเปลี่ยนใหม่เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังเป็นหัวหน้าห้องอยู่ ฮะลองระบบใหม่ ปรับไซส์เป็นคูณสามก็ได้ร่างใหญ่อย่างที่เห็นเนี่ยครับก็คือหน้าตาของการปรับ option ตะกี้เนี่ยนะครับผมคราวนี้เราลองปรับเทอร์โบให้ลดลงนิดนึงแล้วลองอ่าจะปรับส่วนอะไรเพิ่มอีกดีเนาะหรือว่าจะกด apply เลย ก็เข้าไปสนุกกันเลย อ่ะแค่นั้นแหละปรับเทอร์โบสั้นๆอันนี้เราก็กด ready start game here we go King Castle เหมือนเดิม ฟับเอาแล้วครับคราวนี้เราปรับอ่าคราวนี้เดินด้วยค่อยสะดวกขึ้นหน่อยนะครับผมกะจังหวะในการเดินได้ทีนี้เราจะได้โจมตีได้อย่างเต็มที่ยิ่งขึ้นอือหืออื้อหืออื้อหือโอ้โหค้อนดูไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมค้อนดูจริงโอ้โห gravity สูงเกินไปหน่อยเมื่อตะกี้ลืมกระโดดครับตะกี้ลืมกระโดดก็เลยยังไม่เห็นว่ามันขนาดนั้นแล้วก็ลงไปนอนเรียบร้อยแล้วโอ้โหลืมปรับ gravity นะครับผมถ้าปรับ gravity แบบว่าเอาสูงๆหน่อยนะครับผมจะได้โดดเออปรับแรงดึงดูดถ้าเขาเรียกว่าสูงหรือต่ำนะมันจะทำให้ตัวเราโดดสูงขึ้น หรือโดนเสยอาจจะสูงขึ้นก็ได้แต่ตะกี้เราปรับให้มันแบบ gravity เนี่ยครับ gravity คูณสามก็เกินไปหน่อยก็เลยแบบว่าโดดไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่โดดโดดสั้นตุ้ยตุ้ย อ่ะปรับ damage ให้สูงแค่นี้ก็พอครับเอาละครับทีนี้เรา gravity เอา ศูนย์จุดสองห้า ไม่เอาเอานี่เลยดีกว่าขนาดตัว ศูนย์จุดสองห้า ไปเลยมาจากยักษ์คราวนี้มาจิ๋วบ้างแล้วก็ปรับ gravity ธรรมดาธรรมดา กด apply อ่าแล้วครับตอนนี้มีคนเข้ามาท้าชิงเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วกด start game here we go อ่ะครับเนี่ยครับศึกคนจิ๋ว ตัวอยู่ไหนเห็นแต่คน เริ่มแล้วนี่ไงครับตัวจิ๋วขึ้นอย่างนี้ได้ชัด <laughs> หนูจิ๋วขึ้น <laughs> เอาละครับโอ้โหวิ่งวิ่งตีติดเทอร์โบสี่คูณร้อยแล้วครับ <laughs> จะหาเจอกันไหมครับเนี่ยหาเจอไม่ยากครับ accessory ช่วยคุณได้ <laughs> ทำไมถึงคิดว่า accessory ช่วยคุณได้ก็ลองดูสิครับว่า accessory มันลอยออกมาเด่นตาเลยทีเดียวโอ้โห เอาถือระเบิดมาลูก กูยังไปแล้วครับเอาวิ่งมาแล้วแล้วแล้วโอ้ไม่ไปครับมีคนตกไปแล้วเอ้ยอะไรอะไร อ่าจะใช้โจมตีแล้วลบลบโอ้โหตีโดนด้วยครับ ไม่เป็นไร กระโดดโอ้โห สนุกกันเลยทีเดียวครับกับโหมดเแต่ ขนาดของข้าไม่ตายก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรอกครับโอ้ อลังการงานสร้างดีแท้ แต่ดูเหมือนว่าเราจะเสียเปรียบมากเลยทีเดียวครับต้องต้องหลบต้องโจมตีมากโอ้โหโดนเคาน์เตอร์สกัดอึ๊บอะไรเจอเรดวงดาวเข้าไปนะโอ้โห นี่โอ้โหกล่องสมบัติกับดวงดาวใครจะใหญ่กว่ากันโอ้ยนั่นมันน้ำยาเรารีบไปเก็บกันแล้วซับซับวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซกอ้าวตกไปแล้วครับอ้าว นี่ครับเซมิเซ่ตัวจิ๋วยังรอดอยู่ครับแล้วก็ล่วงไปอ้าวล่วงไปซะงั้นจบเกม <laughs> เจ้าหมอนั้นได้ยาไปเลย <laughs> ก็ดูแปลกตาไปเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ อ่า Option System หรือ Game Option นั่นเองนะครับผมในระบบที่ผู้เล่นนะครับจะสามารถปรับอ่าว่าอยากจะให้เป็นรูปแบบไหนก็ได้ตามใจฉันนั่นเองแต่ตอนนี้เราขอลาผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ